อยากมาเกษียณที่ไทยทำวีซ่า non O retirement ต้องมีเอกสารอะไรบ้างวีซ่า non O retirement ง่ายที่สุดจะต้องก็คือเป็นคู่สมรสของชาวไทย อันนี้จะง่ายมากเลย แต่ว่าถ้าใครที่ไม่มีคนไม่มีคู่สมรสเป็นชาวไทยคงเยอะอยู่แล้ว แต่อยากมาเกษียณก็คืออายุ 50 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะทำวีซ่าเกษียณได้นะ ดังนั้นเอกสารอย่างแรกเลยก็คือหลักฐานด้านของรายได้นะครับ ที่ต้องมีเงินในบัญชีคือรายได้อะไม่น้อยกว่า 800,000 ในบัญชีธนาคารต่อเนื่องสัก 3 เดือน หรือถ้ามีไม่ถึงก็อนุโลมเป็นว่าใช้หลักฐานแสดงว่ามีรายได้อย่างน้อย 65,000 บาทต่อเดือน ติดกัน 12 เดือน ก็สามารถใช้ได้ คือเงินฝากในประเทศตัวเอง 800,000 หรือไม่ก็รายได้เดือนละ 65,000 แล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญมากเลยสำหรับวีซ่านี้คือประกันนะครับ ประกันที่ครอบคลุมอย่างน้อย 90 วัน คือวีซ่าเกษียณเนี่ยมันจะมีทั้ง non O retirement เฉยๆ จะอยู่ได้ 90 วันต่อได้อีก 1 ปี กับวีซ่า non OA อยู่ได้ 1 ปีต่อได้ 1 ปี แล้วก็อีกอันนึง non OX ซึ่งอยู่ได้ถึง 10 ปี แต่ว่าได้แค่บางประเทศที่จะขอได้ ฉะนั้นไม่พูดถึงแล้วกัน เอาเป็นว่าแนะนำเป็นวีซ่า non O retirement แล้วก็ประกันก็คือครอบคลุมอย่างน้อย 90 วันแรก และส่วนที่เหลือก็คือเอกสารตามปกติ สามารถอยู่ในไทยได้ 90 วัน แล้วก็ต่อได้อีก 1 ปี หมดแล้วจะต้องยังไงก็คงต้องถามตม.อีกทีหนึ่ง